การเผยแพร่คลิปวิดีโอสมัครงาน หรือ Resume บน YouTube เมื่อนักศึกษาทำการ สร้างคลิปวิดีโอ Resume เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำตามหัวข้อนะคะที่ให้ไว้ในใบงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างคลิป Resume นะคะ จากนั้นให้ไปที่ปุ่มแชร์นะคะ ในโปรแกรม canva.com ค่ะ แล้วคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดค่ะ ให้ดาวน์โหลดมาเป็น .mp4 นะคะ ขนาดคุณภาพ 1080p HD ค่ะ เพื่อที่เราจะได้อัพขึ้น YouTube แล้วก็จะมีความละเอียดนะคะที่เหมาะสมกับ หน้าจอของ YouTube นะคะ จากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ รอให้คลิปวิดีโอดาวน์โหลดเสร็จสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อหลังจากที่เราดาวน์โหลด .mp4 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาเปิดเว็บไซต์ youtube.com ค่ะ จากนั้นสังเกตเห็นว่าด้านมุมบนขวามือของเราเนี่ย จะเป็นชื่อ อีเมลที่เราเข้าสู่ระบบของ YouTube นะคะ เป็นบัญชี Gmail นะคะ หรือใช้รหัสนักศึกษา @nru.ac.th ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปคลิกที่คำว่าสร้างนะคะ เราอัปโหลดคลิปวิดีโอ ที่เรา Export มาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นให้คลิกที่เลือกไฟล์ค่ะ แล้วไปเลือกคลิปวิดีโอที่ดาวน์โหลดมานะคะ ก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะคะ ตั้งชื่อรายละเอียดนะคะ เป็น คลิปวิดีโอ สมัครงาน ของ นางสาว คำอธิบายเราจะใส่คำเดิมก็ได้นะคะ หรืออธิบายตามหัวข้อก็ได้ค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราคลิกคำว่าไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มถัดไปค่ะ แล้วคลิกปุ่มถัดไปนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มถัดไปค่ะ ส่วนระดับการแชร์นะคะ เราคลิกที่คำว่าไม่เป็นสาธารณะนะคะ ก็คือนักศึกษาเนี่ย เวลาส่งงานอาจารย์เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วก็ส่งแบบออนไลน์นะคะ อาจารย์ก็จะได้เปิดดูคลิปที่เราทำเสร็จนะคะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ ตรงหน้านี้นะคะ หน้าจอนี้นะคะ มันจะมีคำว่าลิงก์วิดีโอให้นักศึกษาคัดลอกลิงก์วิดีโอ แล้วนำไปส่งในระบบ Lifelong Learning นะคะ ส่งที่หัวข้อแบบฝึกปฏิบัติการที่ 4.3.1 เรื่องการทำคลิปวิดีโอค่ะ แล้วเราก็แปะลิงก์ลงไปนะคะ ในช่องส่งงาน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ